เริ่มกันเลยครับ รอบใหม่รอบใหม่ คู่กับแผนที่เลยเนี่ย สายตรวจเยอะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่คือทางเข้า ข้างหน้าคือท่าเตียน ถนนมหาราชเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาก็ถนนมหาราช เฮ้ย เมื่อก่อนผมก็ซื้อลูกไฮโลแถวนี้แหละครับ แกร็บก็เยอะ ตุ๊กตุ๊กก็เยอะ โรงเรียนวัด พระเชตุพนพระเชตุพน อ่านว่าอะไร เนี่ยครับ ต่างชาติเยอะกว่าคนไทย แท็กซี่ก็จะดื้อครับ ลีลาอย่างนี้แหละ โอ้สวยอะไร ตุกๆคันนี้โอ้ ฝรั่งเดินอย่างเดียวครับฝรั่ง คนไทยจะต้อง ไม่เดิน วิทยาลัยเทคโนโลยีตั้งตรงจิต พาบริหารธุรกิจ เดี๋ยวซ้ายเข้าถนน เศรษฐการ มิวเซียมสยาม เปิดทำการวันอังคารถึงวันอาทิตย์ วันจันทร์หยุดเดี๋ยว นะครับ โรงเรียนวัดราชบพิตร สถานีบีทีเอสพระบรมมหาราชวัง เอ้ยใต้ดิน MRT ครับ ตรงไปก็สนามหลวง วัดพระแก้วสนามหลวง ซ้ายมือคือวัดโพธิ์ หรือวัดพระ